สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วเด้อ นี่ครับ มื้อนี้เรามาเบิ่งจังหวะการขึ้นหายใจด้านข้างท่าฟรีสไตล์เนาะครับเราจะเอียงข้างหรือว่าตะแคงข้าง หรือว่าเอียงหน้าขึ้นด้านข้างเพื่อขึ้นมาหายใจนะครับ จังหวะนี้ได้ครับนี่เลยปุ๊บเห็นบ่ครับขึ้นแล้วลง ขึ้นมาอากาศนี่ครับ ขึ้นมาอากาศแล้วลง แขนต้องผลักให้สุดเด้อครับพี่น้อง แขนดึงให้สุดแขน จังหวะดึงแขนให้ชิดสะโพกไปให้สุดแขนชิดชิดสะโพกนะครับ แล้วก็โยนมือมาข้างหน้า โยนมาข้างหน้าให้สุด มาลูก โยนมาให้สุดแขน นี่ครับ จังหวะขึ้นหายใจ เห็นไหมพี่น้องเนี่ยปุ๊บแล้วขึ้นแล้วก็ลง หัวซ้ายทับแขนซ้ายไป หัวซ้ายทับแขนซ้ายไป นอนทับแขนซ้ายปึ๊บนี่ครับ ค่อยๆฝึกนะครับ เมื่อยครับว่ายน้ำจะใส่กำลังหลายกำลังหลายกว่าเล่นกีฬาอย่างอื่นถ้าเราฝึก ฝึกชินแล้วมันก็จะสามารถเฮ็ดให้เราว่ายได้ทางระยะทางไกลขึ้นเนาะครับ แขนฟรีสไตล์นี่ครับจังหวะขึ้นหายใจเอาขึ้นทุกจังหวะเลย ขึ้นทุกจังหวะเลย ขึ้นทุกจังหวะ ขึ้นจังหวะสอง ขึ้นจังหวะสอง ขึ้นจังหวะสองทีนี้เอ๊บอันนี้สเต็ปนับสี่สโตรกนะครับที่แรกขึ้นจังหวะสองครับเอ๊บนี่ครับ ขึ้นจังหวะสองปึ๊บนี่แหละครับ ขึ้นหายใจเบาๆเบาๆเบาๆปึ๊บกวางเป่าลมกวางเป่าลม ไม่เอาไปเร็ว พอแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัว ครับ จับจังหวะการขึ้นให้ได้นะครับจับจังหวะการขึ้นหายใจ แต่ละครั้ง โอเคครับพร้อมกันพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ